ลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพหุ้นส่วน ดาวการงาน การริเริ่มใหม่ โชคลาภ ความสำเร็จ ความอึดอัด และอุปสรรคปัญหา สัมพันธ์กับลัคนา และภพการเงิน ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร กลุ่มดาวคู่มิตรใหญ่ แต่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ดาวบุญย้ายเข้าภพแห่งการก่อร่างสร้างตัว ผู้ใหญ่ให้โอกาส บุกเบิกริเริ่มโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ หรือมีหุ้นส่วนมาร่วมทุน เติบโตก้าวหน้า ขยายกิจการ แต่งานเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหา รอบข้างช่วยเหลือดี ศักยภาพสูง มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ เงินเข้าหลายทาง มีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือจากที่ทำงาน แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ สุขภาพถ้าดูแลตัวเองดีๆ ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ด้านความรัก ดาวความรักทับลัคนา เล็งดาวประจำตัว ก่อนย้ายเข้าพบการเงิน กลุ่มดาวคู่มหาเสน่ห์ และดาววินาศ ดาวประจำตัวอ่อนแรง พบความรักเกิดใหม่ มีดาวบุญสถิตอยู่ คนโสดสนิท พบคู่บุญ ทีแรกมองกันไปมองกันมาไม่กล้าจีบ สักพักจะหาเรื่องที่คุยกันถูกคอได้ แล้วเริ่มสานสัมพันธ์แบบเงียบๆ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีกิจกรรมใหม่ๆ หรือลงทุนทำอะไรร่วมกัน ไปกันได้ดี รู้สึกมั่นคงขึ้น อาจตกลงกันเป็นแฟน แต่ไม่บอกใคร คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยมีปัญหา จะหันหน้ามาคุยเคลียร์ แก้ปัญหาสำเร็จ แต่อาจยังแอบกังวลเล็กๆ ว่าปัญหาจะกลับมาอีกค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมกราคม ปี 2569 การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวธนู ลัคนาของคุณนะคะ อยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระพฤหัส สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เป็นภพเรือนที่ดีนะเป็นภพเรือนแห่งหุ้นส่วนความรัก แต่ว่าอยู่ตรงนี้มันมีมาตรฐานอ่อนแรงหน่อยนะคะ ทีนี้ทางด้านดาวการงานเนี่ยคือดาวพระพุธ ก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดี สถิตทับลัคนาของคุณเลยในช่วง 11 วันแรกนะคะ แล้วพอทับลัคนาเนี่ยก็คือการเล็งกันกับดาวประจำตัวของคุณด้วย เวลาดาวประจำตัวเล็งกันกับดาวการงานเนี่ยก็ทำให้มีวิสัยทัศน์ดีในการทำงานนะคะ มักจะวางแผนการงานเก่ง แล้วก็มีงานพุ่งเข้าหา ทีนี้ดาวเนี่ยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวดวงเดียวนะคะ การที่ดาวการงานเนี่ยทับลัคนาก็ยังมีดาวพระอาทิตย์ มีดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์ด้วย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวผู้ใหญ่ เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เป็นคู่ดาวคู่ที่ดีอะค่ะ เมื่อมากุมกันกับดาวการงานของคุณนะ แล้วก็ยังมีดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรกับดาวการงานของคุณด้วย ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนแห่งความสำเร็จ แต่ก็เป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาด้วย แล้วก็ยังมีดาวพระอังคารอยู่ตรงนี้ ดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็ยังเป็นภพเรือนวินาศด้วยก็คือความอึดอัด ดังนั้นเนี่ยงานในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะมันก็จะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่นะคะเขาหยิบยื่นโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆมาให้ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนที่เข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุนที่ทำให้คุณสามารถขยายกิจการได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กรก็มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะมีหุ้นส่วนที่ทำให้คุณได้ขยายสาขาเปิดสาขา 2 3 4 อะไรไป แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้ราบรื่นหรอก เพราะว่ามันก็มีดาววินาศแล้วก็ดาวแห่งอุปสรรคปัญหาที่ก็ตามประกบดาวการงานของคุณ ซึ่งในช่วงเริ่มแรกเนี่ยก็เล็งไปที่ดาวประจำตัวของคุณด้วย ทีนี้ดาวการงานไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ มีการขยับย้ายก็เดินย้ายไป ดาวการงานเนี่ยคือดาวพระพุธเลข4ไทยเนี่ยนะคะ พอย้ายไปเข้าราศีมังกรก็ยังเป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการเงิน เพียงแต่ว่าพออยู่ตรงนี้ดาวต่างๆเนี่ยก็ย้ายตามมาด้วย ดาวการงานเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ที่ภพเรือนการเงินในวันที่ 11 นะคะ ดาวผู้ใหญ่ก็มาในวันที่ 14 ดาวแห่งการริเริ่ม ดาวแห่งอุปสรรคปัญหานะคะ แล้วก็ดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยก็ย้ายตามมาในวันที่ 15เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าทยอยตามกันมารุมมาตุ้มรุมกันอยู่ในภพการเงิน ก็แปลว่าการงานที่คุณทำตรงนี้นะคะมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้ แต่มันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยยากนะ ก็คือไม่ใช่งานที่ราบรื่น มันก็มีอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขจัดการ แต่การที่ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ภพเรือนนี้ทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในที่นี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักนะมีเสน่ห์ในที่ทำงานก็คือว่าคนเขามองคุณแล้วเขาก็เอื้อเอ็นดูนะอัธยาศัยดีกับคุณอยากช่วยเหลือ ก็แปลว่าคุณก็จะมีคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือถึงแม้ว่างานมันจะมีปัญหาเยอะแต่ว่ารอบข้างช่วยเหลือดี ตัวคุณเองก็มีศักยภาพสูงกับการที่ดาวการงานทับตัว และพอย้ายเข้าภพการเงินเนี่ยคิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง วางแผนการงานได้ดีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์ใหญ่แค่ไหนนะคะบางคนก็อาจจะได้โปรเจกต์ที่มันเสร็จภายในเดือนเดียวเลย ก็สำเร็จภายในสิ้นเดือนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวก็คือมันมีโอกาสละค่ะที่มันเริ่มต้นด้วยอุปสรรคปัญหาแต่มันก็สามารถที่จะผ่านไปแต่ละ step ได้บางทีเวลาที่คุณทำกิจการเนี่ยนะหรือทำโปรเจกต์งานเนี่ยคุณก็จะต้องมีแผนงานที่คุณวางไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะ1 2 3 4เนี่ยคุณก็อาจจะเจอปัญหาในแต่ละขั้นแต่ทุกปัญหาในแต่ละขั้นมันสามารถแก้ได้แล้วก็สามารถที่จะผ่านได้โดยที่มันไม่ได้เกินกำหนดการคุณอาจจะบอกอาทิตย์ที่1ต้องสำเร็จเท่านี้นะ 10% นะอาทิตย์ที่2อีก 20% นะคือมันมีปัญหาแหละแต่มันก็สำเร็จมันก็เข็นจนมันสำเร็จไปได้ตามไทม์ไลน์ที่คุณตั้งเอาไว้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จแต่แล้วแต่ว่าโปรเจกต์ของคุณมันเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นหรือระยะยาว ทีนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดาวการเงินก็อยู่ในภพเรือนที่ดีเป็นภพเรือนแห่งการสื่อสารนะแล้วก็ยังกุมกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวการเงินด้วยหรือเรียกว่าเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะมาจากไหนก็มาจากการทำงานที่มันจะกำลังประสบความสำเร็จของคุณนั่นแหละหรือบางทีเนี่ยเงินอาจจะเข้าก่อนด้วยซ้ำอย่างเช่นคุณมีหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนเนี่ยเขามาอยากที่จะ ร่วมหุ้นร่วมทุนอยากขยายกิจการนะเงินมาก่อนเลยนะเพื่อที่จะทำให้คุณสามารถที่จะขยายกิจการได้อาจจะไป เช่าไปเซ้งไปซื้อ location ตรงนั้นตรงนี้เพื่อเปิดสาขา2สาขา3อย่างเงี้ยได้นะเงินก็มาเลยก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินเข้านะคะเงินเข้าเนี่ยถือว่ามั่นคงมั่งคั่งดีนะหรือมีโอกาสนะที่จะได้เงินจากคำพูดก็ได้เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งการสื่อสารนะคะพูดเจรจาต่อรองการเงินได้บางทีเห็นแล้วว่างานมันยากงั้นขอต่อรองซะหน่อยนะขอขึ้นค่าจ้างหรือว่าขอได้โบนัสจากเจ้านายอะไรเงี้ยก็ต่อรองได้มีโอกาสต่อรองได้สำเร็จนะคะหรือว่าได้จากการเดินทางก็ได้ภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนแห่งการเดินทางนะคะเดินทางแล้วได้เงินยังไงก็ยกตัวอย่างเช่นคุณเดินทางไปเพื่อที่จะไปเสนองานลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าให้ลูกค้ามาหาเนี่ยโอกาสอาจจะน้อยลงหน่อยแต่ก็ไม่ถึงว่าไม่มีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกไปหาเองเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสมากขึ้นนะที่จะได้งานจากลูกค้าได้งานมาก็ต้องได้เงินตามมาด้วย แต่ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวบาปพระเคราะห์ท่านเป็นดาวแห่งกิเลสกิเลสก็คือความอยากนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากิเลสจะต้องเป็นความอยากที่เลวร้ายอะไรนะก็คือมันคือความอยากอะไรอยากได้อยากมีนะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ก็จะเก็บเงินไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันจะใช้เงินเก่งนะพอมันมีเงินเข้ามาเยอะก็โอ้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะคะบางทีก็ต้องระมัดระวังถ้าพื้นดวงเดิมดาวการเงินคุณเสียช่วงนี้มีโอกาสที่จะใจอ่อนเพราะดาวประจำตัวอ่อนแรงถูกไหมอะไรก็ตามที่มันแบบมันแพงเกินความจำเป็นน่ะก็อยากจะซื้อแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความอยากตรงนี้ได้ก็ซื้อเพราะว่าเงินมันก็มีอยู่กับมือนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย ถ้าเราได้พิจารณาตัวเองแล้วว่าเราเป็นคนใจอ่อนนะคะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรอกนะคะรีบเอาเงินไปแปลงเป็นอย่างอื่นนะเอาเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์ก็ได้นะดาวอสังหาก็อยู่ในจุดที่ดีนะในช่วงนี้นะคะแต่ว่ามันมีมาตรฐานอ่อนแรงดาวอสังหาก็คือดาวประจำตัวคุณนั่นแหละเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะพอมันอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่อ่อนแรงก็คือซื้ออสังหาต้องซื้อเล็กๆหรือว่าซื้อแบบมือสองอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินเล็กๆเอาไว้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณไม่ได้มีเงินอยู่กับตัวเยอะอะไม่งั้นถ้าอยู่กับตัวเยอะแล้วมันควบคุมไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันใช้เงินเกินตัวจนเกินไปนะควบคุมความอยากของเราไม่ได้ก็เอาไปแปลงเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือจะเอาไปแปลงเป็นรูปแบบของโชคลาภก็ได้เอ้ยขอโทษค่ะในเรื่องของการลงทุนก็ได้เพราะว่าดาวแห่งการลงทุนเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะคะทับตัวคุณเสร็จแล้วก็ย้ายเข้าภพการเงินกุมกันกับดาวการงานนะคะดังนั้นคุณก็มีโอกาสที่คุณจะมี skill มีศักยภาพในเรื่องของการคิดอ่านด้านการลงทุนนะคะลงทุนซื้อทองซื้อหุ้นกองทุนอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องศึกษาก่อนนะไม่ใช่ว่าช่วงเวลานี้มี skill ก็คือไม่ต้องคิดอ่านอะไรเลยอยากลงทุนอะไรก็ลงทุนไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปศึกษาว่าเราอยากที่จะลงทุนกองทุนไหนจะซื้อหุ้นหรือว่าซื้อทองอะไรเงี้ยนะคะศึกษาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะลงทุนแล้วเนี่ยจะได้กำไรดีแต่ว่าต้องเป็นกำไรระยะยาวนะเพราะว่าถ้าได้กำไรมาในช่วงเดือนนี้แล้วพอคุณแปลงออกมาพอได้กำไรแล้วแปลงออกมาเป็นเงินสดอ่ะมันก็จะเข้าอีหลอบเดิมอ่ะก็คือก็ถือเงินสดไว้กับตัวก็เก็บไว้ไม่อยู่ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันได้กำไรมาคุณก็ต้องเอากลับไปลงทุนเพิ่มแล้วก็หวังในเรื่องของการลงทุนระยะยาวอันนี้ก็จะทำให้คุณเก็บเงินได้ดีขึ้นค่ะอันนี้ในกรณีที่คุณมองว่าคุณไม่สามารถจะควบคุมความอยากของคุณได้แล้วจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะก็ต้องเอาเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์ค่ะแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเก็บ ความอยากของคุณได้นะคะไม่สามารถควบคุมได้อะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณจะมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภดาวโชคลาภก็ดีนะคะทับลัคนาเสร็จแล้วก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินแล้วก็กุมกันกับดาวคู่มิตรด้วยนะคะแล้วก็มันมีดาวผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ดาวการงานมาสัมพันธ์ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้โชคนะคะหรือว่าโชคลาภจากที่ทำงานผู้ใหญ่ให้โชคเช่นอะไรก็คือเอาวันเกิดของผู้ใหญ่หรือว่าอายุของผู้ใหญ่เนี่ยนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะหรือที่ทำงานเขาอาจจะมีงานแล้วก็มีการจับฉลากเนี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ของที่ทำงานนั้นๆในเรื่องของสุขภาพเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ในจุดที่ดีแต่ว่ามันอ่อนแรงแล้วมันก็มีดาววินาศเนี่ยมะเร็งดาวประจำตัวของคุณเนี่ย แล้วก็ดาวอริด้วยนะดาวแห่งอุปสรรคปัญหาเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถือกับว่าจะต้องเป็นอะไรหนักคือถ้าดูแลตัวเองดีเนี่ยสุขภาพก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะดาวความรักเนี่ยคือดาวพระพุธก็คือเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวการงานนั่นแหละก็สถิตทับลัคนาเสร็จแล้วก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินแล้วช่วงที่สถิตทับลัคนาเนี่ยเล็งกันกับดาวประจำตัว ทีนี้ดาวประจำตัวกับดาวความรักเนี่ยเขาเรียกว่าสลับเรือนกัน คือดาวประจำตัวเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องอยู่ที่ราศีธนู แล้วก็ดาวความรักจริงๆแล้วจะต้องอยู่ที่ราศีมิถุน แต่ตอนนี้เนี่ยดาวประจำตัวอยู่ที่ราศีมิถุน ดาวความรักอยู่ที่ราศีธนูก็คือสลับกัน พอสลับกันแบบนี้เขาเรียกว่ามีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรก็คือมันจะเข้มแข็งมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะดังนั้นเนี่ยโอกาสทางด้านความรักดีๆสดใสในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีสูงทีเดียวนะไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในสถานะไหนมีคนคุยหรือว่าเป็นคนรักกันชัดเจนแล้ว หรือแม้แต่คนโสดสนิทก็มีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา ทีนี้คนโสดสนิทเนี่ยจะต้องดูดาวแล้วก็ดูภพเรือนอื่นประกอบนั่นคือภพเรือนความรักเกิดใหม่ แล้วก็ดาวความรักเกิดใหม่ด้วยนะคะคืออยู่ที่ราศีเมษตรงนี้ ภพเรือนนี้มีดาวบุญย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่5แล้วนะคะแล้วก็ดาวความรักเกิดใหม่คือดาวพระอังคารเนี่ยก็เดินประกบดาวความรักเลยนะคะแล้วก็ในช่วง15 วันแรกก็กุมลัคนาด้วย ดังนั้นคนโสดสนิทมีโอกาสอยู่แล้วนะคะที่จะเจอกับคู่บุญ แล้วเจอกับคนธรรมะธมโม แต่ว่าพอเอิญว่าดาวประจำตัวคุณก็อ่อนแรงนะคะแล้วก็ดาวความรักเนี่ยดันมีดาวอรินะคะแล้วก็ดันมีดาววินาศเนี่ยมาสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะขี้อาย ตัวคุณเองก็อาจจะขี้อายมองตากันไกลๆแล้วก็รู้สึกถูกอกถูกใจแต่ว่าไม่กล้าสานสัมพันธ์ยังดีกว่านะก็มองกันไปมองกันมา อย่างไรก็ตามด้วยความที่มันมีดาวมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้เยอะเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มาเชื่อมคุณทั้งคู่กิจกรรมการงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุยแล้วถูกคอที่ทำให้คือเบื้องต้นเราไม่ได้เข้าไปเพื่อจะจีบแต่มันอาจจะมีกิจกรรมการงานอะไรที่ทำให้คุณหรือเขาเนี่ยได้มาเริ่มต้นคุยกันในลักษณะเพื่อนหรือในลักษณะพี่น้องก็ได้นะแต่ว่าคุยแล้วถูกคอและประกอบกับว่ามันถูกใจถูกโฉลกถูกชะตามาตั้งแต่เห็นครั้งแรกแหละมันก็จะก่อเกิดความรู้สึกว่าไอ้จุดนี้แหละจุดที่เราคุยกันถูกคอนี่แหละเดี๋ยวเราสานต่อก็จะเริ่มสานสัมพันธ์กันต่อไปจากจุดนั้นมันก็จะมีเรื่องคุยที่มันถูกคอกันไปได้เรื่อยๆพอมันเป็นคู่บุญน่ะนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีดาวเสียหายมาสัมพันธ์กับดาวความรักอะแต่พอมันเป็นคู่บุญน่ะบุญมันก็จะหนุนนำที่ทำให้ความรักเนี่ยมันไปต่อได้มันพัฒนาได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีกรรมที่เข้ามาสนองกรรมเข้ามาแทรกอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาก็จะเป็นคนธรรมะธรรมโมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะใจเย็นใจเย็นนะ อาจจะไม่ได้เร่งรีบในการสานสัมพันธ์อะไร อย่างไรก็ตามการพัฒนาความสัมพันธ์ดูว่ามีทีท่าว่าจะไปในทิศทางที่ดีและพัฒนาขึ้นแต่ว่าอาจจะช้านะคะและมีโอกาสที่เมื่อมีดาววินาศมาสัมพันธ์กับดาวความรักเนี่ยวินาศมันแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นนะแต่ว่าทีนี้มันมีดาวบุญมาอยู่ตรงนี้ปิดบังซ่อนเร้นบางทีจะมองว่าเป็นเรื่องของรักซ้อนเป็นเรื่องของการที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคุยซ้อนหรือเปล่าแต่พอดีว่ามันมีดาวบุญเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็คิดว่าก็คงไม่ได้มีเรื่องของรักซ้อนอะไรแต่เป็นเรื่องของการที่อาจจะขี้อายหรืออาจจะไม่มั่นใจว่าความรักมันจะพัฒนาไปสู่จุดไหนก็เลยยังไม่ได้บอกใครก็เลยกลายเป็นว่าก็สานสัมพันธ์กันแบบเงียบๆรู้กัน2คนไปก่อนคุยกัน2คนเรียนรู้ศึกษากัน2คนไปก่อนยังไม่ได้เปิดตัวว่าคบหาหรือว่าดูใจกันค่ะ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ จริงๆดาวก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นเชื่อว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดีนะคะ ในภพเรือนความรักเกิดใหม่เนี่ยภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนความรักสดใสด้วย เมื่อมีดาวบุญสถิตอยู่เนี่ยบุญหนุนนำนะมันอาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ความเป็นคู่กรรมเนี่ยมันต้องมีบุญที่เคยทำร่วมกันมาบ้างแหละนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่บุญกันอยู่แล้วนะคู่กรรมก็คือเคยทำกรรมร่วมกันมาเยอะทำบุญร่วมกันมาน้อยก็เลยทำให้ความรักมักจะมีปัญหาเยอะ แต่ก็เลิกกันไม่ได้นะคู่บุญก็คือว่าส่งเสริมกันดีค่อนข้างที่จะราบรื่นทะเลาะกันน้อยปัญหาน้อยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามเดือนนี้บุญน่ะเข้านะเข้าส่งเสริมทำให้ความรักเนี่ยหนุนนำกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาได้ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นยังไม่มีสถานะค่ะเป็นแค่คนคุยอ่ะมันก็อาจจะมีเนี่ยมันมีดาวมารุมมาตุ้มกันเยอะตรงเนี้ยมันก็น่าที่จะมีตัวเชื่อมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่านอกจากที่เราคุยกันแล้วไม่มีใครรับรู้แต่พอเราลงทุนทำอะไรร่วมกันหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยมันรู้สึกมีความมั่นคงขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันออกันดีก็มีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาขึ้นคือตกลงกันเป็นแฟนแต่ว่าเป็นการตกลงกันเป็นแฟนที่ก็อย่างที่บอกดาววินาศดาวแห่งการปิดบังซ่อนเร้นมันมาสัมพันธ์ก็เลยก็รู้กัน2คนชัดเจนกันในใจชัดเจนกัน2คนว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะแต่อาจจะยังไม่ค่อยบอกใครหรืออย่างมากก็อาจจะบอกแค่เพื่อนสนิทแค่คน2คนของคุณทั้งคู่แค่นั้น ส่วนคนที่เป็นคนรักกันชัดเจนแล้วเนี่ยดูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะถึงแม้ว่าจะมีดาวอรินะซึ่งแปลว่าขัดแย้งนะคะมาสัมพันธ์ทีนี้มันอาจจะมีปัญหากันมาหรืออาจจะเคย เพิ่งจะมีปัญหาขัดแย้งกันในช่วงต้นเดือนนะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าแม้มีปัญหากันมาหรือเพิ่งจะมีปัญหาเนี่ยมันจะมีใจที่อยากจะหันหน้าเข้ามาคุยมาเคลียร์ นะแล้วก็ด้วยการที่ดาวมันอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งหมดเนี่ยนะก็แปลว่ามันก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาคาใจตรงนั้นได้นะจูงมือกันแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ตามดาววินาศที่มาทับลัคนาคุณแล้วก็เดินตามประกบ ดาวความรักเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีแอบความมีความกังวลนะวินาศมันคือความอึดอัดคือความกังวลคือความปิดบังซ่อนเร้นคือความปิดบังซ่อนเร้นตรงนี้คงไม่ใช่ว่าจะต้องปิดบังความสัมพันธ์เพราะคุณเป็นคนรักชัดเจนแล้วแต่เป็นเรื่องของการที่มันปิดบังความกังวลเอาไว้ในใจลึกๆแอบกังวลลึกๆว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันจบแล้วจริงเหรอมันจะวนกลับมาใหม่ไหมแต่ไอ้ความกังวลนั้นเนี่ยยังไม่ได้ดูว่าจะสร้างปัญหาใหญ่อะไรในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการบุกตะลุยนะคะดาบคืออุปสรรคปัญหาแต่อัศวินเนี่ยไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะก็มีการบุกตะลุยที่จะไปทำงาน ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหา ซึ่งถ้าอ่านผสมกับดวงดาวเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้โปรเจกต์โครงงานใหญ่ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้แสดงฝีมือนะอัศวินเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เจ้าเสน่ห์นะ ทีนี้ต้องมาดูไพ่จบไพ่สรุปด้วย ถ้าไพ่จบไพ่สรุปไม่เสียเนี่ยนั่นแปลว่าการที่คุณมีเสน่ห์เนี่ยก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยช่วยเหลือคุณนะอันนี้ย้ำอีกทีคำว่ามีเสน่ห์เนี่ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการที่มันจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะแต่เป็นเรื่องของการที่มันจะได้รับความช่วยเหลือ ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพหุ้นส่วนภพของการที่ได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณลงทุนลงแรงในช่วงนี้เพื่อหวังผลกำไรหรือว่าเพื่อหวังประสบความสำเร็จเนี่ยในอนาคตข้างหน้านะเป็นเรื่องของการหว่านพืชวันนี้หวังผลวันหน้า เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะได้โปรเจกต์โครงงานที่มันอาจจะไม่ได้ว่าจะต้องทำสำเร็จภายในเดือนเดียวนะมันอาจจะเป็นงานใหญ่เลยนะอาจจะเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีเลยเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะนะมันเริ่มต้นที่อุปสรรคปัญหาก็จริงแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างที่ดีแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาได้สำเร็จนะก็ค่อยๆทำกันไปทุกอย่างก็เป็นไปตาม step ไพ่เป็นนี้ก็เป็นไพ่ของการทำอะไรที่มันเป็น step step นะคะแล้วก็รอคอยมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะตอนนี้ก็บุกตะลุยไปรอคอยที่จะออกดอกออกผลในวันข้างหน้าเมื่อถึงไทม์ไลน์ของมันที่มันควรจะต้องสำเร็จอ่ะมันก็ควรที่ต้องสำเร็จตาม plan นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ได้ไพ่สวยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการขยันขันแข็งแล้วก็มักจะมีรายได้หลายทางแล้วก็มักจะมี skill โดดเด่นในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากงานหลักแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่มหรือบางทีเผลอๆเนี่ยเป็นงานอดิเรกที่คุณทำอยู่แล้วแต่เมื่อก่อนไม่เคยสร้างเงินสร้างรายได้อะไรนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีหัวคิดนะคะว่าเราจะสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยจากไองานอดิเรกของเราอย่างเงี้ยได้อย่างไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเป็นนักดนตรีนะคะเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะคะอยู่กับบ้านเล่นให้ตัวเองฟังคนที่บ้านฟังแต่ตอนนี้เราลองทำคลิปนะคะแล้วก็ใส่ไปในโซเชียลให้คนอื่นเขามาร่วมฟังด้วยอย่างเงี้ยเผลอๆบางทีก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะมีคนที่แบบมาจ้างคุณไปร้องเพลงหรือว่าคุณอาจจะได้เงินได้รายได้จากคลิปเหล่านั้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะแต่ว่างานอดิเรกที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะก่อเกิดการสร้างเงินสร้างรายได้ได้นะหรือถ้าคุณมองหางานเสริมอะไรในช่วงนี้คุณก็จะหาได้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่ม ส่วนในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าราชาคือผู้ใหญ่ไม้เท้าคือการงานดังนั้นก็อ่านผสมกับดวงดาวนะคะก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเครือญาตินี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้จากการทำงานด้วยซึ่งก็อาจจะมาในรูปแบบของขวัญของกำนัลก็ได้นะคะที่ลูกค้าหรือว่าเจ้านายเนี่ยเขาให้พิเศษจากการที่เห็นคุณบุกตะลุยในการทำงานขยันขันแข็งมีความสามารถสูงแล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ก็เป็นที่รักเป็นที่เอื้อเอ็นดูนะบางที คนในที่ทำงานผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะลูกค้าเนี่ยมีกระเช้านะผลไม้อะไรมาให้เป็นพิเศษก็ได้นะคะหรืออาจจะมีงานจับฉลากอย่างที่บอกไปแล้วก็อาจจะฟลุกๆนะคะได้รางวัลใหญ่จากที่ทำงานก็ได้ค่ะ แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่การเงินที่ดี ดังนั้นการเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ามั่งคั่งดีมาก เงินเข้าหลายทางนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของคนที่มีศักยภาพสูงในการคิดอ่านเรื่องการลงทุน อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินไว้กับตัวมันมีโอกาสที่คุณจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกันนะคะ จากการที่ดาวพระราหูกุมดาวการเงินนะ มันเป็นดาวแห่งกิเลสนะคะ อยากได้นั่น อยากได้นี่ แล้วก็อดใจไว้ไม่ไหว จำเป็นจะต้องซื้อทุกอย่างคือจำเป็นหมดนะคะ แต่ทีนี้เกิดว่าเราเอาเงินไปอยู่ในจุดที่มันถอนออกมายากๆ เอาไปอยู่ในสินทรัพย์ เอาไปลงทุนไปซื้อทองซื้อหุ้น ซื้ออสังหาเนี่ย ไอ้ทุกอย่างที่คิดว่ามันจำเป็นจะต้องซื้ออะแต่พอมันไม่มีเงินอยู่กับตัวไม่จำเป็นก็ได้ บางทีมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาโดดเด่นในการที่คิดอ่านเรื่องการลงทุนนะ ก็ควรจะมีการลงทุนเอาไว้บ้าง เล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการอย่างที่บอกไปนะคะ คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลสำเร็จที่โดดเด่นมากนัก แต่ว่ามันก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จส่วนในเรื่องของสุขภาพไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการลงทุนแล้วรอคอยผล ดังนั้นสุขภาพไม่ได้ดีได้ด้วยตัวของมันเอง ต้องดูแลอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีไพ่ใบไหนหรือดวงดาวดวงไหนที่บอกว่าสุขภาพจะเสียหายหนัก เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแม้ไม่ได้เสียหายหนักแต่ดาวประจำตัวคุณมีมาตรฐานอ่อนแรงอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ดูแลดีๆนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารไม่มี สุขลักษณะอะไรเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองดีๆ คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ดูว่าแข็งแรงดีค่ะ สำหรับไพ่ของดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งของคนโสดสนิทก่อนเลยเป็นไพ่ใบแรกเนี่ยได้ไพ่พระเลยนะคะ ก็จริงๆไพ่พระเป็นไพ่ของคนโสดนะ แต่ว่าเราต้องดูไพ่จบไพ่สรุปด้วย ไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยเป็นไพ่ความรัก แล้วก็ดวงดาวเนี่ยมันก็มีคำว่าพระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยมันมีความรักได้ แต่เป็นความรักที่มีศีลธรรม เป็นความรักที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นความรักที่เจอกับคนดีนะ เจอคนมีบุญหรือเจอคนที่ชอบทำบุญอ่ะตรงนี้ก็ดูว่าไปกันได้นะก่อเกิดเป็นความรักได้ เพียงแต่ว่ามันจะช้าช้ามากด้วยตามลักษณะไพ่เลยไพ่ราชินีถ้วยนี่ก็ช้าไพ่พระนี่ยิ่งเชื่องช้าเข้าไปใหญ่นะคะ เบื้องต้นก็อาจจะคุยกันแบบยังไม่ได้จีบกันหรอกนะ คุยกันถูกคอก็คุยกันไปนะคุยกันไปสักพักนึงรู้สึกว่า มันสามารถที่จะคุยต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปได้หลายเรื่อง แต่จริงๆแล้วน่าจะถูกใจกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ายังไม่กล้าจีบนะคะ ตามลักษณะไพ่พระเลย แล้วก็ดำเนินไปเนี่ย คิดว่าน่าจะพัฒนาได้แต่ว่าช้ามากนะแล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยก็ยังเป็นไพ่ของการที่แบบ ยังหลบๆซ่อนๆยังเงียบๆอยู่นะราชินีถ้วยเป็นเรื่องของการที่ไม่อวดแฟนนะคะแต่ว่าก็มีความสุขอยู่ในใจลึกๆแต่ว่าราชินีถ้วยเนี่ยไพ่จบไพ่สรุปไปเนี่ยก็ยังเป็นไพ่ของการที่มันก็แอบมีความนอยส์มีความกังวลเล็กๆอยู่เหมือนกันนะดังนั้นจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าห่วงความโสดแค่นั้นก็ได้นะห่วงความโสดด้วยกันทั้งคู่ก็เลยนอยส์หรือว่าเขามีโอกาสที่เขาอาจจะห่วงความโสดนะคะเพราะว่าดาวพระดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในภพความรักเกิดใหม่คุณก็มีโอกาสจะเจอกับคนที่เขาห่วงความโสด นะเพราะว่าเขาอยากจะไปบวชแล้วเขาอยากจะเข้าสู่พระธรรมแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ตัวคุณเองน่ะโอกาสที่จะห่วงความโสดจะน้อยหน่อยเพราะว่าดาวของคุณอยู่ในภพเรือนความรักก็อยากมีความรักอยากมีคู่แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหวงความโสดเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้พัฒนาช้าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าพัฒนาไม่ได้เพราะว่าไพ่จบก็ยังเป็นไพ่ถ้วยสวยๆก็แปลว่าก็พัฒนาได้เพียงแต่ว่าช้าหน่อยแล้วก็ยังไม่ได้บอกใครค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อันนี้ได้ไพ่ The Magician เลย Magician คือผู้วิเศษนะคะ Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมาก เป็นไพ่ของการที่มันสมหวังอะมันได้ดังหวัง ดังนั้นรักมีเกณฑ์ที่พัฒนาขึ้น Magician เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือถ้าอ่านดวงดาวผสมก็อาจจะเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือการลงทุนที่ทำร่วมกันตรงนี้นะคะ มันไปได้ดี แต่คำว่าไปได้ดีไม่ได้แปลว่าจะต้องได้เงินเลยนะ ก็ต้องไปดูในเรื่องของดวงการงานการเงินด้วยต้องแยก คือเราอะมีสัมพันธภาพที่ดีกับเขานะคะ สามารถที่จะลงทุนร่วมกันได้ออกันดีไม่ได้ขัดแย้ง อันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องว่าจะสร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกันได้ดีแค่ไหนเนี่ยอาจจะต้องดูยาวๆ เพราะตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ถ้าดูด้วยไพ่ จบไพ่สรุป ในเซตของการงานการเงินเนี่ยก็คือมันได้ไพ่ของการที่อดเปรี้ยวไว้กินหวานหวานพืชแล้วต้องรอเพื่อหวังผล ดังนั้นในการลงทุนกันในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลทันที แต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะต้องมาทะเลาะขัดใจอะไรกัน ดูว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะ หรือเป็นการลงทุนที่เราไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมายนักหรอก แต่หวังว่าเราจะได้มีอะไรทำร่วมกันทำไมมันรู้สึกว่าได้ใช้เวลาร่วมกันก่อเกิดความมั่นคงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้น มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้เลยนะ แต่ติดที่ว่าเอ้าไพ่จบไพ่สรุปมันดันเป็นไพ่ของการปิดบังอยู่นะคะ ดังนั้นมันก็พัฒนาแหละ แต่พัฒนาในแง่ที่ว่าก็รู้กันเองสองคน ยังไม่ได้บอกใครมาก หรืออาจจะบอกแค่คนสนิทเด็กเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่ความรักกับความสัมพันธ์น่ะ ถ้าไม่ได้นับว่าไม่ต้องมีใครรับรู้มากเนี่ยนะคะ ถือว่าในช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีโมเมนต์ดีๆเยอะค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็มีมงลงด้วย พอได้ไพ่ดาบเนี่ยมันคือความขัดแย้ง แต่ว่าขัดแย้งแบบเลขหนึ่งอ่ะ ก็คือนิดหน่อย ดังนั้นเดือนนี้อิทธิพลของดาวอริ ซึ่งดาวแห่งความขัดแย้งเนี่ย ที่กลุ่มดาวประจำตัวแล้วก็ทับลัคนาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับคนมีคู่แล้ว มันมีเกณฑ์ที่อาจจะขัดแย้งกันแต่ไม่เยอะหรอกนะคะ หรือบางทีเป็นความขัดแย้งที่ดำเนินมาก่อนหน้านี้ล่วงหน้าก่อนแล้วก็ได้ เพราะก่อนหน้านี้ดาวความรักอยู่ในภพเรือนเสียหายนะ แล้วมันอาจจะยังกินแหนงแคลงใจคาใจอยู่อะไรเงี้ย เดือนนี้จะมีโอกาสได้คุยเคลียร์นะคะ เพราะว่าหนึ่งดาบก็จริงมันอุปสรรคปัญหาคือไพ่ดาบก็จริงแต่มีมงกุฎลงที่ดาบก็แปลว่ามันสามารถแก้ได้ แล้วปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเป็นแค่ไพ่เล็กๆไพ่เลขหนึ่ง ก็น่าจะหันหน้ามาคุยเคลียร์กันได้ โดยเฉพาะในช่วงกลางๆเดือนนะคะ ที่ ดาว ประจำตัวและดาวความรักพอมันสลับเรือนกันแล้วมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรแล้วอยู่ตรงนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ยนะคะก็จะเริ่มเปิดใจแล้วนะเริ่มทิ้งอัตตาของตัวเองแล้วเริ่มที่แบบอีโก้สูงเนี่ยจะไม่ค่อยแล้วนะเริ่มฟังกันและกันมากขึ้นนะคะมีการสื่อสารกันดีแล้วก็ดาวแห่งการสื่อสารของคุณเนี่ยก็เป็นเกษตรด้วยนะดังนั้นเนี่ยก็จะสื่อสารกันดีคุยแล้วมันฟังกันไม่ใช่ว่าฉันจะเอาแต่พูดแล้วก็เธอจะต้องแบบว่ารับฟังฉันอย่างเดียวแต่พอเธอพูดฉันไม่ฟังอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีพอมันมีการสื่อสารมีการ communicate แล้วไพ่จบมันยังเป็นไพ่ความรักก็แปลว่ามันมีความรักที่หนุนนำนะคะแล้วก็ดาวพระก็ยังอยู่ในภพเรือนความรักสดใสดังนั้นบุญเก่าก็ยังหนุนนำที่ทำให้ยังรักกันไออุปสรรคปัญหาที่มันขัดแย้งที่มันคาใจตรงนั้นหันหน้ามาคุยเคลียร์ก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้สำเร็จนะคะเพียงแต่ว่าก็ยังจบด้วยความนอยแต่นี้เป็นความนอยแบบคือไอที่มีปัญหาหรือที่ขัดแย้งกันเนี่ยมันคุยเคลียร์จบแล้วนะแต่กังวลว่ามันจะกลับมาอีกกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอื่นอีกส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้มากกว่ากังวลล่วงหน้าแค่นั้นเองนะคะคิดว่าภาพรวมไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ